เมื่อ ประชาชนเห็นว่า พลเอกประยุทธ์ คือตัวขัดขวางความเจริญของประเทศชาติ เป็นตัวขัดขวาง การแก้ปัญหาของวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณก็จะมาพูดคุยกับท่านที่เคารพอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์และสรุปสถานการณ์การเมือง วันนี้การเมืองเคลื่อนไปเร็วมากครับ วันนี้เผือกร้อนนอกจากจะอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ถูกพี่น้องประชาชน นักเรียนนิสิตนักศึกษานัดชุมนุมขับไล่ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว วันนี้เผือกร้อนทางการเมืองได้มาตกอยู่ในมือของ พรรคร่วมรัฐบาล นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากที่คณะกรรมการญาติวีรชนจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ได้ไปยื่นหนังสือ ต่อพรรคประชาธิปัตย์ต่อพรรคภูมิใจไทยต่อพรรคชาติไทยพัฒนา บอกให้พรรคการเมืองเหล่านี้ ถอนตัว จากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ เผือกร้อนตรงนี้ พรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา จะ ตัดสินใจทางการเมืองอย่างไร ผลของการไปยื่นหนังสือครั้งนี้และเหตุผลที่ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชน ได้แถลงต่อสื่อมวลชนนั้น เป็นการแถลงที่แหลมคม ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ เพราะคณะกรรมการญาติวีรชนนี่ได้ชี้ให้เห็นว่า ตัวขัดขวาง ตัวอุปสรรค ที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทางการเมืองแก้วิกฤตทางการเมืองแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ตัวขัดขวางและอุปสรรคก็คือตัวพลเอกประยุทธ์ เขาจึงเรียกร้อง ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก และวิธีการที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ลาออกก็คือต้องบอกให้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนา ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เสีย ตรงนี้ไงครับ เมื่อ ประชาชนเห็นว่า พลเอกประยุทธ์ คือตัวขัดขวางความเจริญของประเทศชาติ เป็นตัวขัดขวาง การแก้ปัญหาของวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา ยังตัดสินใจ อยู่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์อยู่ หายนะก็บังเกิดขึ้นกับพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้แน่นอน อย่างที่ คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ในฐานะประธานคณะญาติวีรชนเดือนพฤษภาสามห้า ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่า ถ้าหากว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย ไม่ทำตามหรือเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของประชาชน ประชาชนก็จะตัดสินพิพากษาพรรคการเมืองเหล่านี้ ก็แน่นอนนะครับคำตัดสินคำพิพากษานั่นก็คือการไม่สนับสนุนไม่เลือกพรรคการเมืองเหล่านี้ไม่สนับสนุนไม่เลือกพรรคการเมืองเหล่านี้ให้มาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอีก ผลสรุปก็คือศูนย์พัน ถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนามั่นใจ ว่าฐานคะแนนเสียงของตนไม่ได้สนใจข้อเรียกร้องของประชาชนทั้งประเทศ ก็เดินหน้าร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อไปครับไม่มีใครว่า แต่ถ้าหาก มาคิด ถ้าหากมาเอาสถานการณ์แวดล้อมทางการเมืองทั้งหมดมาประเมินมาวิเคราะห์แล้ว ผมเชื่อมั่นว่า ผู้นำพรรค ประชาธิปัตย์ผู้นำพรรคภูมิใจไทยผู้นำพรรคชาติไทยพัฒนา ได้เห็นหายนะลางๆแล้ว ว่าถ้าหากท่านนี่ยังอยู่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ต่อไป หายนะมาเยือนพรรคของท่านแน่นอน อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมแล้ว เผือกร้อนที่อยู่ในมือพรรคร่วมรัฐบาล จะอยู่ในมือพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปหรือพรรคร่วมรัฐบาลจะสลัดเผือกร้อนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาทิ้งโดยการถอนตัวจากพรรค ร่วมรัฐบาลอีกไม่นานก็รู้ อย่าลืมนะครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปร่วมกันไล่เผด็จการไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากนายกรัฐมนตรี พี่น้องที่มีหัวใจเป็นประชาธิปไตย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปพบกันโดยพร้อมเพรียงพบกัน สิบสี่ ตุลาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ